เฮ้ยโผล่ไหนอะ ฮะ โอ้โห เดี๋ยวนะ โผล่มาเจอสามตัวเลยเหรอ โอเคทำให้ตัวเองอุ่นก่อนอย่างน้อยๆเฮ้ยไม่เห็นเว้ย อ่ะเห็นแล้วดิ เห็นแล้วก็ร้อนไปดิไม่ไง โอ้ยโอ้ย โอ้ย ไม่ไงติดไฟไปดิ โอ้ร้อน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  หุบปาก ตีตีด้วยไหมอ่า เฮ้ย <laughs> มาดำน้ำได้งั้นหรือ จะบ้าเกินไปแล้วนะ เดี๋ยวเดี๋ยวขอถอดสกูบ้าก่อน <laughs> ไม่อยู่นิ่งแล้วเว้ย ไม่ไง ไม่ไง มาดิโอ้ย ไม่ไงโอ้โหหงายท้องเลย โอ้ย ไม่ไง ไม่ มันจะเหลืออีกตัวปะเนี่ย อ๋อ ยังไม่ตายอืม ไอ้นี่ก็ด้วยไม่ เคลียร์แล้วนะ โอเค หายใจให้ทั่วท้องก่อน โอเค อะไร โอ้น่าจะเป็นเสียงหินถล่มไม่มีอะไร อันนี้มันกล่องอะไรอ่ะกล่องธนูใช่ไหม โอ้ย โอ้โห มีตัวใหญ่ด้วยอ่ะทุกคนดูดิเห็นปะ เฮ้ยเอาไอ้นี่มาตัวเดียวเว้ย อ่ะอ่ะ <laughs> เอาไงวะฮะ จะเอาไงวะ เอาไงหืม เอาไง เอาไปชี้มัน เสียงดัง ตายใช่ไหมตาย โอเค มาอีกตัวละเห็นยังเห็นยังมามามา ล่างมาทีละตัวครับ อย่าหนีนะ อย่าหนี โอ้มันหนีวะ โอเคเอาไหมตั้งหลักตั้งหลักใจเย็นใจเย็น มาละไอ้เงี้ยมาตายเงี้ยที่เดียวกับเพื่อนเลย ไม่เงี้ย ผมเกลียดตัวใหญ่มากเลยอะ มันโจมตีแรงนะ หิวน้ำแฮะ กินน้ำกระป๋อง <laughs> น้ำโคก แต่ตัวใหญ่มันอยู่ไกลอยู่เฮ้ย อาจจะรอบเข้าข้างหลังมันได้ นี่ไงโอ้โหตายอย่างเงียบๆ แล้วก็ใช้อันนี้ในการทำให้ตัวใหญ่มัน ตกใจนะ วิ่งเข้าไปหา ไม่ไง มาเอาคนป่าก็กูนี่แหละมา มาเด้ เข้ามา เฮ้ยโอ้ย ขอโทษขอโทษ นี่อุ้ยไม่โดน ขนลุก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 ขนพอง เฮ้ยมันวิ่งมันวิ่งมันวิ่ง เฮ้ย นี่ไงโอ้ย กินยา จะตาย โอ้ โอ้ ไม่ อ่า โอ้ <laughs> โดนห้อย โอ้ปล่อยกู โอ้ขวานขวานขวาน เอาขวานมา ก็ ก็ไงอะ ตัดเออ โอ้ โห โหแล้วคือคนพวกนี้ถูกห้อยปล่อยจนตายเลยเหรอเอาของเหมือนเดิมเลย <laughs> แล้วไปโผล่ตรงไหนวะเนี่ย ที่นี่ที่ไหนวะเนี่ย เฮ้ยอะไรอะ เฮ้ยแมปเยี่ยมโอ้โหขอบคุณที่พามาถึงแมปเลย ขอบคุณจริงๆโอ้โอ้กดผิดกดผิด มันมันมันปิดแมปเออ แล้วก็ได้เข็มทิศ อันนี้ โอ้ข้อความ ถึงพระเจ้าโคตรแย่เลยอะ ตัวใหญ่นี่คือแบบ โจมตีแรงมากอะ เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวผมต้องไปตั้งหลักไหมต้องคิดไหมไหนๆก็มาแล้ว ต้องตามหาทอมมี่ให้ได้ ทอมมี่ลูกพ่อ พ่อจะปล่อยให้ลูกตายที่นี่ก็ได้ <laughs> ต้องบอกว่าไม่ได้ดิก็ได้ก็แย่ละไปไหนบ้างวะเนี่ย เฮ้ย แล้วกลับมาที่เดิมเลยเอ้ยไม่ใช่ แต่นี้มันปิดอะอยากเปิดอะ ไปไหนวะ มาเอาเชือก อะไรอะรูป เฮ้ย เหมือนผมจะเคยมาที่แล้วปะเนี่ย เฮ้ย ต้องวิ่งเช็คก่อน เพื่อความชัวร์ เฮ้ย นี่มัน เอ้าส่วนหัวของทอม ของเล่นของทอมมี่นะ เฮ้ย มันหลับอยู่ นอนโกนซะดังเลยนะมึง หลับไปยาวๆเลย <laughs> นิ่งเลย มีตัวเดียวแฮะ อันนี้อะไรเนี่ยดำน้ำอีกแล้วเหรอ เดี๋ยวนะ ขอเคลียร์ตรงนี้ก่อนแล้วกัน เฮ้ยเอาขึ้นไม่ได้อีก อะไรเนี่ย มันขึ้นไปไหนเนี่ยฮึบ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  โผล่ตรงไหนเนี่ย เฮ้ยมีกล่องชุดด้วย เดี๋ยวเดี๋ยวก่อน นี้มีแอลกอฮอล์ครับ ซึ่ง มันเป็นทางปิดอะ น่าจะเป็นหินถล่มครับตรงนี้ ทันจริงๆมันน่าจะไปได้แหละใช่ไหม <laughs> ใช่ มันน่าจะไปได้แหละผมคิดว่าแต่มันโดนหินถล่มครับไปต่อไม่ได้ แล้วก็นี่ ตีแม่งเลยชุดอะไร อ่ะ ชุดชาวล็อกเหมือนกันเด้อ <laughs> ช่างมันแล้วกัน โอ้หิวหิวหิว อ่าหิวเหรอ อ๋อกินเนื้อเข้ไป ไม่อยากดำน้ำเลย ไปทางอื่นดีกว่าเหมือนกับว่าผมจะไม่มีทางเลือกนะทุกคน ต้องดำน้ำครับ แล้วมันอยู่ไหนนะทางนี้ปะ <laughs> อืมต้องทางนี้แหละ ไป แม่ไม่น่าพลาดท่าให้กับไอตัวไหลขาเลยอะ แย่เลยทีนี้ ห <laughs> มุนหมุนหมุนเฮ้ย เอา <laughs> ทางตันนี่มึงหลอกกูลงมาฮี โอเค อย่างน้อยๆเราจะได้รู้ครับว่ามัน ไปแล้วมันก็ไม่มีอะไรจะได้ไม่ต้องค้างคาครับ แล้วว่าแต่เรามาจากทางไหนเนี่ย <laughs> โอ้โหตัวโอ้มือสั่นมือสั่นหนาวหนาว ฮึบฮึบฮึบ ฮึบแล้วก็ถอดสกูบ้า เรียบร้อยจุด เร็ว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  เออ ไป เรามาทางนี้แหละ อ่า <laughs> รีบดับสกูบ้าจังอะเฮ้ยดับสกูบ้าก็แย่แล้ว ดับไฟดิ ดับสกูบ้าแล้วจะเอาอะไรดำน้ำล่ะ <laughs> อะไรกันนะ ทางนี้ผมน่าจะเคยมาแล้วปะ เฮ้ย อืม ฐานใกล้หมดแล้วนะ ตอนนี้ผมอยู่ไหนนะ อ๋อผมกำลังจะกลับไปที่เดิมครับโอเคโอเคมาทางนี้ถูกแล้ว เราวิ่งทางนี้เลย เพราะว่ามีทางลงเอ้ยมันเพราะมันขึ้นได้ มีทางลงฮึบ ฮึบฮึบ อ่ะ เรียบร้อยทาน อ่ะ ดีนะมีฐาน สำรองไว้เยอะ อ๋อนี่ไงกลับมาที่เดิมแล้วนี่ว่า โอเค ขอเวลาฟาร์มผ้าแป๊บ โอเคน่าจะกล่องสุดท้ายแล้วล่ะอือ ผมมาจากทางไหนวะเดี๋ยวนะ โอเคผมมาทางนี้แล้วกัน <laughs> เฮ้ย อาฮ่าต้องลูด ลูดก็ลูด อืมลูดลงไป ลูดลงไป ลึกจังอะ ลึกจัง <laughs> เฮ้ย ลึกไปเปล่า โอ้โห อ๋อนี่ไงทุกคน โอ้โห คลังสมบัติที่ผมเคยบอกไงที่ผมมามามาเอาที่ผมว่าผมเจอเดนาไมต์เยอะๆครับนี่แหละที่นี่เลย <laughs> โอเค ไหนๆก็มันพาเราห้อยมาถึงตรงนี้แล้วแล้วก็อือ เออเอา โถเอ้ย โคตรแย่เลย เดี๋ยวนะเดี๋ยวนะเดี๋ยวนะ ครับแคมป์ไฟไว้ก่อน นี่แหละ คลังสมบัติของแท้ครับทุกคน ดูไดนาไมต์ดิอ่าเหลือแค่นี้เองเหรอ จริงๆมันต้องเยอะกว่านี้ดิผมมีลูกธนูให้ก็ยังดี มียา เอ่อ เพิ่มเพิ่มเพิ่ม ทาตัวแดงไง นี่แหละนี่ไงขวานครับ <laughs> เก็บไม่ได้แล้ว ลูกธนู ลูกธนู โอเค เคลียร์ละ ไม่ไง คือชุดอะไรอะ เฮ้ยโอ้โหดูใส่สบายจังเชิ้ตเชิ้ตแบบลายทหารงั้นเลย โอเคขึ้นครับขึ้น โอ้กว่าจะถึง อืม โอเคถ้ำนี้ผมเคยมาละ มันจะต้องมีทางที่ผมยังไม่เคยไปแน่ๆต้องสำรวจครับไหนๆก็ได้แมปละ แล้วตอนนั้นผมมาทางไหนวะ ทำไมผมถึงไม่เห็นแมป นั่นแหละคำถาม <laughs> ตัวแดง ทางนี้แล้วกัน เฮ้ยมีแคมป์ไฟด้วย หรือมันคือแคมป์ไฟของผมวะ จำไม่ได้ ไม่รู้ก็ต้องจุดไง ไหนๆก็มาแล้วถือว่าสำรวจไปในตัวครับ ไม่ได้เสียหายอะไร เออไฟฉาย <laughs> มืดมืด อ๋อทางออก เฮ้ย โผล่ตรงไหนเนี่ย ต้องออกไปดูเลยง่ายสุด อุ้ย เฮ้ยโอ้นี่มันแถวบ้านเราเลยนี่ว่า ใช่ไหม เฮ้ย <laughs> กลับบ้าน <laughs> ภารกิจล้มเหลว เฮ้ย อ๋อ ตกใจนึกว่าตัวลายขา ไม่เงี้ยตัวลายขา แยกหน้า นี่ไง โห ในที่สุดก็ได้กลับมาที่บ้าน โคตรแย่เลย แต่อย่างน้อยๆมันก็ไม่ได้ฆ่าเราเลยนะ มันเอาเราไปแขวนก่อน ไม่อย่างนั้นนะ คลิปนี้อาจจะจบนะ <laughs> เพราะว่าเขินไง <laughs> เล่นจบมาแล้วตั้งกี่รอบ แม่งเอ้ยมาตายน้ำตื้น โคตรแย่เลย โอเค เอาเป็นว่า ผมขอตัดคลิปแต่เพียงเท่านี้ก่อนนะครับผม ไว้เจอกันคลิปหน้า สำหรับคลิปนี้ก็ต้องขอตัวลาไปก่อน สวัสดีครับ อย่าลืมติดตามด้วยล่ะ บ๊ายบาย